<laughs> Cha e Cha e Nó lùm hèn vậy Bye bye đi Bye bye đi Bye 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 <cười> <cười>

สบายดีเด้อเบอร์สุขุสุขนอมอนี่กับพกพอกับสองเสาหงคือเก่าลองสิไปสอนกุง้งไปเบิกน้ำกันเลยนวัดศรีใดบริุทธิ์จิงได้ปะ่ะไปกำนัดสาวสองคนหายเก่งๆหทนดีเสียง,งดังๆนะไอ้กังฟูแบกแบกอัน,นเงียง มาได้อยู่ฮะระวังด้วยส่วนทางนั้นสว่วนโอ้โอโอ เอิญเห็นยังไปพี่น้องไปมาต้องบังช่องเลยห้องเด้อเลยห้องนูานโบงงามไพ่สิงามสู่แม่จะได้นะปัดนดาราฮอลลีวูดแม่กูโบงงามโบงงามบ่แม่นะบ,บอกเล่านะแม่ว่าเราโบงงาม มือหนาะสิมาตอยไข่หมดแดงหอกไอจันไหมได้ได้ผพป่ะฮาวาเออฮาววมือหนา,นา,นานะสิมาตอยเำาไงแหลสิมาสูเขาวะใส่ อันนี้นะปลูกมันเบิดบอ,บอนี่นะอันนี้เรากดแล้ว,ลวเเลยนะกดง่ายเนาะดินทรายอันนี้มันมันเป็นดินทรายแหละมันกดง่ายมันดินอยู่นะเฮาละนะจะแม่นเอ,อียงอย่าลงเลยนี่ยังเดียย๋ยวนี้ บอกมวนมวนไหมเป็นนักเรียนเอียงบอกบมวนค่ะเขา,าเป็นนักเรียนเขาเป็นเด็กชร้างหอดแลว้วหอนน้องและตดสิได้ย,ยู่งน้ำก็น่อยเขาเป็นเด็กช้างนํนำอันคีดดินนั่นน่ะปลาบืนไปทางนี้ม,มีแต่น้ำปลาอีนายแก่นเน็ตแล้ว <laughs> อื มา,างายนะทำไมไม่ทำอโอ๊ยเมื่อ <laughs> นี้มันเอาทางกน้นน่ะเนี่ยห่วยโบมีทางลงทางนั้นได้สัห่วยเอาป้ายแขงในถสิผ่านถึงไปอ,อ่ะน,นู้นอีน่าแข่งกด่นมันดินอันนี้มันก็นก้นง่ายเลยนาะน,น่ะดึงป่วะดึงป่วะดินซ้ายนี่นะดินละปลูกมันนะ ทางมุนีก็สิลงคนอีมุนีเราจันทกกำบังทุ่มมันทายขันทยอีแหลกโคนไส้แบบ้างฮส่งพักผ่อนป้าทางไปอะไปีน โอ uh uh ้ย huh. ข่อยกระสปีนคือกั้น uh ข่อยกระไรไปเออเออออเออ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 โออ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 อ กยป้าผมเป็นตระเ,ตเสือดปีนมาไดซื้อคนอ่ะอันนี้ก็มีแต่น้ำเก่งจังเด้ยอยกูกำลังได้น้องก็ได้มาสอนกูตาสิได้อีว่าผัดโทจะสู้นะคะ บดรีอาเสียมมาขุดกบเนาะบ้าบ right. really? right. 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 oh, so, so, ้บยาเลยยามนืนลงมาักะบกีีิพามลงมาซายายยาิฮาหอยีน่ะปลานะอันนี้ ขียนมันอยู่ในเหอมือสิคุเิรหามมาก้นอันี้มาก้นมาอันก้นเหิบเขียนไงคือสิบเดมาเห็นมิดติลีขั้นมาอะมาตะเว้นแล้วเบงย่านยังกรต่างหมู่ขี่รถนะแล้วยางกระยานแลวกำลังดีใจเพอยากกินยังกินเลย